สวัสดีแม่น้อย
FC
สวัสดี FC ทุกๆคนด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาหอนมาถึงมีพี่น้อง
เป็นจังไดเด้อ FC
คือว่า วันนี้เป็นวันที่17
17จ้า
ค่ะ วันนี้วันที่17ก็คือว่าเฮา
แม่น้อย
มาตามตัวเลขแนวทางของแม่น้อย ปกตินี่ของแม่นี่จะเป็นเลข หยังแม่
เลข ให้เลขลาวมื้อนี้
เลขสูตร
บ่แม่นเลขสูตรเป็นบ่ปกตินี่
โอ้เลขสูตรเลขสูตรก็แม่นล่ะ
จะเป็นเลขสูตรคิดคำนวณ
จ้า เลขสูตรคิดคำนวณ
งวดที่ผ่านมานี่ ของแม่เขาบ่
เข้าอยู่
รัฐบาลไทย
เข้าอยู่
ค่ะ วันนี้มาตามรัฐบาลไทยนะคะ FC งวดที่ผ่านมาเลขของแม่นี่แม่ให้วิ่งตัวใดก่อน
จ้า วิ่ง6กับ7
6 กับ 7ครับ
เนาะ
6 กับ
ค่ะ
เนาะ
7 ครับ
6 กับ7แม่นบ่แม่
แม่นอยู่
เดี๋ยว
<laughs> 6 เข้าอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมา แม่น้อย เอ๊ะงวดก่อนหันกับเขาได้ก่อนค่ะ
เออเข้าอยู่
65 56เนาะ
แม่นอยู่
แม่ให้ 65แม่นบ่
เข้าอยู่ แม่น
เข้าตัวกลับแม่นบ่
6 5 เข้าตัวกลับ
งวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับนะคะให้65มันออก
จ้า
นี่
56
จ้า
ตัวเลขของคุณแม่หน่อยงวดที่ผ่านมา
งวดก่อนพุ่นนั่นแม่
<laughs>
งวดก่อนนู้นน่ะ 63มันบ่
พูดก่อนแม่น63เรียน 3 กับ6เนาะ
63แล้วก็ 63เสร็จแล้วแล้วก็มา65
จ้า
งวดนี้64บ่แม่
จ้า
นะคะหมายความว่า3งวด
ได้กลับ
อีแม่3งวดหรือ4งวดติดกับไทยเจ้า
เลขไทยบ่เป็น2
เอาก็ 63 65 63 65แล้วก็มา64
ลืมเนาะ เออ จ้า
แม่นบ่
แม่นอยู่ <laughs> 64ยายสอนเอาไปเขียน เขากลับให้เบิดเพิ่นบ่สิกเลยบ่ได้
ตัวเลขของ
อันนี้มันอันใดก่อนเดี๋ยวงาม
เพิ่นขึ้นบ่ครับ
เป็นรัฐบาล
ตอน
ของ
ไทยงวดวังหัน
รัฐบาลไทยงวดว่าหันบ่
แม่นนะครับอยาก
แม่น
โอ้
ให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ
โอ้ให้ FC เบิ่ง
ครับเพราะว่าแม่น้อยเพิ่นเขียนให้แบบนี้นะครับ
เดี๋ยว
นี่64นะครับ
อันนี้เป็นเลขของแม่น้อยได้อพี่น้อง อ่ะใครเข้ามา ดูชัดๆเนาะแม่
จ้า
เบิ่งเอาชัดๆนะคะ FC
3 งวดติดเนาะแม่เนาะ
ตัวเลข ของแม่น้อย
จ้า
งวดต่อไปจะเป็นงวดที่4นะครับ1 ตุลารอติดตามนะครับตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า
วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า
กับว่าธรรมดาเนาะแม่เนาะมัน3งวดติดแล้ว
<laughs>
3งวดติดนะคะงวดที่ผ่านมา
เอาเล่าเฮาอย่าบ่ให้เพิ่นเบิ่ง
อ่ะ
เข้า
เอา เพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
46
ครับ
ลาวเนาะ
นะคะ
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ
เพิ่นสิเนาะจ้า
แม่ อ่านให้ FC เบิ่งซะก่อนจ้ะ
โอ้ลาวนี่บ่
มื้อนี้ แม่ให้เล่าแม่นบ่
มื้อนี้แม่ให้ลาว
อ่านซะก่อนแม่
เออ 39 79 66 90 14 56 23 40 46 46ก็มาเด้อ
ค่ะ
FC ก็เลยเอาให้
ค่ะ
ครับ
เนาะ ก็บ่แน่เด้
เล่ามื้อนี้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ใน
วัน
ค่ะ
สูตรมันมี
ครับ
ไอ้เล่
เป็นวันพุธเนาะครับ
แม่ว่าสิบ่เอาเด้ไอ้เล่ว่าเอาโลด <laughs> ว้าย โอ้ย
เพิ่นอยากออก
อุ้ย
ได้บ่อันนั้น
<laughs>
อ๋อเก่งเนาะ
เก่งแท้ เจ้าก็บ่ให้มันเข้ามาเนาะ
เด็กเด่นยังก็แม่ เด่น 3 กับ
เจ็ด
เสียงมานะคะ
9
จ้า
FC เมื่อกี้
3 กับ 9
โอ้เอาเลย เอาเลย เอาเพิ่นเอิญอันนั้นบ่ มาดามกำลังกินปลาเผาพี่น้องผู้ใดโศกผู้ใดมานก็ได้
เดี๋ยวนี้ เมื่อนั่นจอม
เรียงปลาเผา แม่น้อยเข้า46เข้าตัวกลับนะคะ
เอาแม่น้อยมื้อนี้พาไปตำลาวต่อ
จ้า
มาดามเข้า
นะครับ 46
มาดามเข้า46แม่น้อยเข้า64แม่กะลูกโอ้แน่นอนแท้ เนาะ
พ่อใหญ่ ว่ามาอย่างมาพ่อใหญ่เดียน
ครับ วันนี้ตามต่อกับของแม่น้อยนะครับ
ลาวเนาะ
ครับแม่ ขีดให้ผมแนววงกลมให้ผมแน่
แม่มากที่สุดตัวใดลาว
วงกลมตะไดบ้วยเด้แม่ก็ลืม
มากในใจอันตัวเดียวตัวใดแม่เอาตัวเดียวมากในใจตัวเดียวตัวใดคะ
อ่ะ พอ แต่ว่าแม่เว้ากันนี่เนาะแม่มัก
มีบอเลขในใจ
79กับ39นี่ล่ะ
ครับ
79กับ39 เลข
79 กับ 39
เออ เออ
ในใจเลขมัก
เพราะว่ามันอยู่ในสูตร
ค่ะ
เอาในสูตรตัวสำคัญ
อ่ะ ตัวสำคัญ
เออ
วันนี้เอาแต่เลขลาวไปก่อน นะคะ
อ่ะแม่เดี๋ยวผมจะลอกให้นะครับเพราะว่าต้นตำรับของคุณแม่น้อยยันมาชัดเจนนะครับ
เด็กเล่าไปสักก่อน
เพราะว่าเพิ่นเขียนตัวเล็กๆนะครับรอแป๊บหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
รัฐบาลไทยให้ FC พิมพ์รอนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่ไปบ่ได้ถือตามานำ
รัฐบาลไทยพิมพ์รอ จ้ะ
อันนี้ไอ้เล่เพิ่นลงไปลงมื้อเช้า เพิ่นวงจะได้
ผู้ใดที่
วง79วงอันนั้นนำอ่ะ
ฮะ ว่าจะได้ก็แม่
79ก็วงโลดกับอันนั้น
กับ39แม่
แม่น
8คู่คือเก่าแม่นบ่
แม่นอยู่
สำหรับตัวเลขของแม่นะคะ8คู่8หางเหมือนเดิมอ่ะบุญธรรมจด
8คู่คือเก่าบ่
9ครับมันนี้มีเก้าคู่ครับ
ตีเอาเก้า เนาะ ไอ้เล่อยากให้เอา46 ก็เลยเป็นเก้าเพิ่นเห็นอยู่ในสูตร
39
บ่
มี
โอ้ จ้ะ
อยู่ในสูตรของแม่เพิ่นได้อยากให้
เพิ่นก็เลยเพิ่มไปตัวหนึ่งบ่
แม่น
79 66
ใครที่ ติดตามรับชมรัฐบาลไทยของแม่น้อยตามสถิตินี่ เลขของแม่ก็ มันก็เดินดีอยู่พี่น้องนะคะถ้ามันบ่เขาเลขจับคู่เลขวิ่งมันก็บ่เคยหลุดได้เนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
สำหรับไอ้เลขรัฐบาลไหมคะ แม่นบ่
แม่น โอ้ย ลาวว่าหั่นเนาะสี่งวดเรียนกัน
อืม อืม
มุเจ้าบ่ได้มาเอานำ
ลาว
จะสิได้นะแม่เนาะ
เอ้ย
ว่าจะได้ก็แม่
ว่าหันเขาสี่งวด <laughs> เรียกลาว
เลขเล่า
เว้ากันนี่เนาะแม่ก็เลยว่าคันซื้อมันสิออกอีกอยู่บ่งวดนี้ ยังบ่เชื่อเจ้าของเด้
ค่ะ อืม
ออกมาใส่อีหลีว่า
ค่ะ
โอ้ยเว้ามากก็ได้
เลขเล่าเขาซีงวดติดกันพี่น้อง
เจ้า <laughs> เออ
สำหรับรัฐบาลไทยนี่เลขชอบบ่ออกได้พี่น้องแต่ว่าไปออกตัวร่องตัวร่องคือ64เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันก็เข้า64นะคะ
งวดนั่นข่อยให้อันรัฐบาลไทยเจ้านั่น57บ่มันดอกกับ 79
จ้ะ จ้ะ
ไปออกอยู่รัฐบาลไทยเวลาลาว
โอ้ให้ไทยออกแล้วติ <laughs>
ป๊าด ก็บ่คิดว่ามันสิไปจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่
มันคือคักคือแหน่แท้วะ
วันนี้ใครที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวเอาตัวเลขตำราวไปดูกันนะคะสำหรับตัวเลขเนาะ
สามตัวหางเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
939
จ้ะ
ตำราวันนี้นะครับ วันที่17นะครับ17กันยายน2568
ตำราวแม่น้อยนะคะวันนี้นะคะ FC วันที่เท่าไหร่ก็
ที่
17
วันที่ 17
17นะครับ
กันยายน2568นะคะเข้ามาแล้ว4งวดติดงวดนี้ขอให้มันเป็นงวดที่5นะคะ FC
แม่น้อยพิเศษนะครับ เพราะว่า เมื่อนี้นะครับจะมีเพิ่มเติม
พิเศษตัวใด
46นะครับ46นี่นะครับ
โอ้ที่เพิ่มมาคือ 46
เพิ่มเติมนะครับปกติแม่น้อยให้8เนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
ครับ ต่อแต่ที่แม่น้อยเพิ่นบอกมานะครับจะมี39 79
จ้า เออ
14
จ้ะ
อันนี้ตัวพิเศษ
46 เนาะครับเนาะ
ขึ้นมา
จ้า
56
เอาสองอย่างสี่อย่าง
เดี๋ยวให้ FC บังกัน
ครับ
นี่ล่ะ
แป๊บนึง สำหรับตัวเลขของแม่น้อยใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นตำราวันที่17กันยา2568ค่ะ โอเค
แม่น้อยให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ นี่นะครับตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับเก็บตังค์สรุปตัวเลขให้แน่ไม่ตัวใดแน่
เดี๋ยวตั้งกล้องกันเด้อ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับแม่น้อยวงกลมให้5ชุดนะครับ จะมี39 79 14 56และ46นะครับ
ค่ะ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ66 90 40และ23นะครับ สำหรับแนวทาง3ตัวมีหางเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า
3ตัวมีหางเดียวนะครับ
จ้า
939นะครับ เอียงข้างในจักหน่อยนะแม่
นะ
โอเคแม่สนั่น
พอดีป่ะ
พอดีนะครับ
โอเค
ชัดเจนนะครับอันนี้ เอาตำลาวมื้อนี้นะครับผู้ใดยังไม่มีโชควันนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เพราะว่าตัวเลขของแม่น้อยว่าเขามา4 งวดติดก็มี แม่นบ่แม่
แม่นอยู่
แม่น้อยว่า4 งวดติดนะครับ
โอเคนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
เอาด่วนๆเด้อช่วงนี้บ่ายเกือบบ่าย 3นะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะ2 ทุ่มมารอผลรางวัลนำกันนะครับ ขอบคุณคุณแม่น้อยที่ให้แนวทางนะครับ
แม่ขอบคุณค่ะ
รัฐบาลไทยคุณแม่ก็ให้มาติดต่อกัน 4 งวดแล้วเด้อครับเด้อ
ให้รอนะคะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยของแม่น้อยเอาตำราวไปเสี่ยงโชคลาภก่อนนะคะ
3งวดติดเลยนะครับ
ย้ำเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ FC
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับเย็นนี้ก็ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อครับเด้อตำลาวกับคุณแม่น้อยนะครับ
FC นะคะเป็นตำราวของแม่น้อยนะคะวันนี้นะคะใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางขอให้ FC ทุกท่านใช้สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตำเล่าด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะตำเล่าของแม่น้อย แม่นแม่ว่าจะงวดแล้วก็ สี่งวดแล้ว
จ้า
งวดนี้เป็นงวดที่หาเนาะ
แม่นอยู่
4 งวดด้วยบ่แม่
จ้า
บ่ธรรมดาตัวนี้แม่นคักดีตัวนี้
แน่นอนอีหลีจ้า
แม่ก็แม่สิบ่ซื้อแม่คิดว่ามันสิมา